ฮัลโหลค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้เรามาตลาดสดขายเฉพาะผักแล้วก็ผลไม้เลยจ้ะพี่น้อง ทางนี้จะมีแต่แบบผลไม้สดๆ ผักสดๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ทางนี้ผลไม้จะแบบดีกว่าแถวบ้านนางเอกเยอะเลยนะจ๊ะพี่น้อง อย่างแบบว่าพวกสตรอเบอรี่นี่ก็จะมีแต่หน่วยใหญ่ๆ จ้ะพี่น้องจ๋า มีแต่ลูกโตๆ เลย ผักก็แบบว่าจะมีหลายหลายอย่างกว่าอันแถวบ้านนางเอกนะคะ แถวบ้านนางเอกจะไม่เยอะ สตรอเบอรี่ก็จะลูกเล็กๆ จ้ะพี่น้อง แถวนี้มีแต่หน่วยใหญ่นะคะ แล้วก็แถวนี้ก็จะ ตลาดที่นี่ก็จะขายแพงกว่าแถวทางบ้านนางเอกเยอะเลยนะคะพี่น้องจ๋า นี่ เราพามาเยี่ยมชม จะมีแต่พวกผักผลไม้ทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้อง ตลาดนี้จะอยู่ใกล้กับร้านน้ำผลไม้ที่นางเอกชอบมากินนะคะ เราจะมากินทุกวันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า มาทุกวันจนคนขายจำหน้าได้แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ขนาดเราไม่เปิดผ้า เฮาบ่เปิดหน้ากากออก เขาก็จำหน้าเราได้จ้ะพี่น้องจ๋า ไปแล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้ะ เลิฟยู จุ๊บๆ